ดีจ้าพบกับช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับสิพาพี่พาน้องเฮาไปเลี้ยงควายกลางทุ่งกันจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ดีดีเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเลี้ยงควายกันจ้า หวัดดีจ้าบุญคำ บุญคำขี้ดื้อ ชึบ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  บุญคำจ้า บุญคำ น้องบุญคำเฮาก็ได้หนึ่งเดือนเต็มวันที่สองจ้า หนึ่งเดือนกับสี่วัน สี่วันห้าวันแล้ว แม่เพิ่นกับทรงสิมีอาการเป็นสัตว์เราเด้นี่ พุ่นน่ะ อีมีเพิ่นน่ะเดี๋ยวม่องม่องแล้วนี่ เริ่มแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจากอุ้ยเกี่ยวเขาแล้ว กับปล่อยควายเลี้ยงกลางทงจ้านี่ แม่ออมสินของเราจ้ะ เสียงกะสิบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเป็นหวัด ไข้หวัดได้สองอาทิตย์แล้ว แม่นบ่บุญคำขี้ดื้อ บุญคำขี้ดื้อ <laughs> บุญคำขี้ดื้อเอ้ย มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่ บุญคำจ้า มา มา ปล่อยเลี้ยงกลางทงเฮ็ดให้ควายน้อยอารมณ์ดีจ้า ส่วนนี้ก็ สาวเพิ่มทรัพย์จ้า สาวเพิ่มทรัพย์ก็อ้วนขึ้นหลายแล้ว กินหญ้าดีคัก โดนแล้วที่บ่ได้พาพี่น้องเขามาเลี้ยงควายจ้ามื้อนี้ก็เลยพามาเลี้ยงควายซะเลย อากาศยามแลงจ้านี่ก็เป็นเวลาสี่โมงแลง แดดกำลังแอมแซมเลย ทางอื่นหนาวบ่จ้าทางภูเวียงหนาวหนาวพี่น้อง หนาวอีหลีอีหลอเลยภูเวียงนี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้องพูนซับต่อเนาะ ส่วนนี้ก็พูนซับ พูนซับแซ่บบ่ พูนซับก็ได้ปีกับอีกจักเดือนแล้วเนาะไม่บึกกระลืม ตุลาพฤศจิกาธันวา วันที่ยี่สิบห้าธันวาก็จะครบหนึ่งปีสองเดือน แสงอาทิตย์ ปล่อยให้เพื่อนกินแบบ บุฟเฟ่ไปเลยจ้ะ แล้วเขาแล้วน้ำแล้ว แซ่บบ่พูนซับ ปลาแซ่บบ่ จ้อยจอยพี่น้อง หัวตาได้พ่อหญ้าว่างหลังจากเกี่ยวเขาแล้วจ้า ว่านึงหัน ว่ามีหอดหญ้าให้กิน พี่น้องแล้วเขาแล้วน้ำหมดไปเนาะจ้า ส่วนนี้ก็สาวน้อยแม่อุ้มบุญ นางอุ้มบุญก็อ้วนดีอยู่นี่ ปุ่น อันนี้ก็กินหญ้าบ่เลือกสาวน้อยกำพร้า หลาแซ่บบ่ อุ้มบุญเอ้ย หลังจากเลี้ยงแล้วก็สิพากันไล่ควายเขาคอกจ้าบัดนี้ ก่อนสิเขาคอกเพิ่นก็บ่เขาธรรมดาเด้ต้อง เล็มหญ้าซะก่อนพูน พูนตัวน้อยๆขี้ดื้อคักนั่น จะไปไหนคะ จะให้เข้าคอกค่ะ หยุด พาหมูไอ้หาวอีกแล้วดิเธอเนี่ยจึ๊บ บ่ได้ดอกเดี๋ยวหาวกันมานึ่งพึ่งพืช ปุ่น โอ้ยคักแน่เนาะ เรียนกระตัดกระเจ็ดหนากระลอดกระแลดหลังอยู่ <coughs> เพิ่มทรัพย์ คุณทราบกินต้นกล้วยอีกแล้ว ลบ ไปไปไป จ้ามื้อนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนกับ กับบรรยากาศยามมื้อแลงจ้าเอาควายเข้าคอกปล่อยเลี้ยงแล้วก็สิเอาเข้าคอกจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล ก็ต้องได้ลาไปก่อนจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามแล้วก็ให้ความฮักความผูกพันกับช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล มาตลอดจ้าเงียบหนาหายตาไปโดนโดนมันบ่พี่น้องขายากเกี่ยวเข่าจ้า เสียงก็บ่ค่อยมีเป็นจังหวัดจ้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปไล่ควายเขาคอกน้ำกันเนาะจ้า เป็นบรรยากาศไล่ควายเขาคอกจ้า เก่งมาเร็วมาเร็ว มามา ไอ้เปิดไล่ควายมาเร็ว โอ้ยก้อนเขาคอกเปียงควายเรียนตม ตายแล้ว มามาไล่ของคอกเร็วๆ มามามา ส่วน โอ้ยคักแน่